สวัสดียามเช้าๆครับพี่น้องครับผม ครับสไตล์บ่าวสตึกยามเช้าๆ ออกเดินทางไปเฮ็ดงานครับผม ออกบรรยากาศฝนตกมื้อนี้ครับ เห็นแต่เช้าเลยครับมื้อนี้ มืดครึ้มเลย ตกดีคักครับผมทางกรุงเทพ ต่างจังหวัดมันคือสิแล้ง อากาศเย็นๆครับผมคิดฮอดบ้านครับเห็นฝนตกจั่งซี้ สะออนได้ฝนเพิ่นเด้ ตกดีคักนะครับ ทั่วครับมื้อนี้เบิ่งแล้ว ทั่วกรุงเทพครับ บ่ไปตกบ้านเราเลยเนาะ อืมไปทางใดเนาะทิศเอ้ย รถเสีย ยางรั่ว
ออกนี่ดีกว่า
เอาฟรีนี่หว่าลืม <laughs> ค่าทางด่วนเปิดฟรีครับลืม เพราะว่าสิฮอดมื้อวันหยุดนะครับพี่น้อง สี่ห้ามื้อนี่เขาหยุดครับ ทางด่วนเลยเปิดฟรี ผ่านได้ฟรีครับผม ก็บ่ฟรีบ่ทั่วดอกครับผม ฟรีเฉพาะนอกนอกเมือง ในเมืองก็คือเก่าครับเสียเงินคือเก่า
เดี๋ยวกรุงเทพ
นกเอี้ยงที่บ่คือนกเอี้ยงบ้านเราพี่น้อง
โอ้คือไก่เลยหัวโล้นนี่
เอี้ยงก็หัวล้านหัว หัวคือจั่งเป็นรังแคนี่แหม
คือไก่น้อยตีกันเว้ย
<laughs> เออ นี่ครับผมตลอดเลยรถติดตลอดจนฝนตกนี่โอ้ยเช้านี่น่าเบื่อพี่น้อง เดินทางเฮ็ดงาน เบื่อยามฝนตกรถติด ทั้งล่างทั้งบน ทางด่วนก็ติด ข้างล่างก็ติดครับ ฝนตกบ่ได้
โอ้
ขนาดอยู่เทิงรถนี่ครับนี่ ขับรถลุยน้ำนี่ยังไปบ่เป็นอยู่ปานได้ย่างลุยเอง คน
โอ้ยว่ะ
ทายพี่น้องครับผม สวัสดีครับยามเช้าพี่น้อง สวัสดีสุขทุกคนครับผม พ้อกับบรรยากาศยามเช้าๆเดินทางเฮ็ดงานพี่น้อง รถตกรถติดมื้อนี้
ไหลเร็ว ไหลเร็วไหลเร็ว วี่ไปหลุดอย่าลาก
อืม เป็นเขตโรงงานครับพี่น้องครับ รถเลยติด รถหลายขนาดเลยครับ พาเบิ่งแมคโครใหญ่พี่น้อง นี่ครับ ใหญ่คัก เป็นโรงงานผลิตแมคโครครับผม ผลิตแมคโคร ผลิตรถ รถไอ้ผลิตรถบรรทุก ประเภทพวกรถก่อสร้าง รถทำเหมืองแร่ครับผม
อืมอืม เมียขับรถกลับมาหนู่นมาทำงานหนู่นโอ้ตาย
อือ
อู้แต่เมียขับรถนี่บ่กล้าให้มันขับดอก
โอ้ย กล้าให้มาดอก
ดูแล้วมันจะบ่รอด
อันตราย
อ่า
สิบล้ออย่าเอาไปกินเนี่ย
ดูแล้วมันจะบ่รอด <laughs>
น้ำก็บ่ท่วมนะ น้ำก็บ่ท่วม มันพากันขับช้าขึ้นช้าลงช้าเสียดอก
ตื่นฝน
น้ำ
แรง
โอ้
แรงแป๊บเดียว
โอ้ แรงแป๊บเดียวนี่มันขึ้นจากท่อน้ำไหลลงไหลลงท่อเลย
เดี๋ยววังโจก็ถามรถติดเปล่าวะ ถามทุกวัน
บ่ติดดอกฝนบ่ตกว่า น้ำลดแล้ว ไม่ขายเก็บพับโต๊ะพวกนี้
โอ้ยายบันที่นี่คือสูวะ
ย้ายมาเฉย โอ้ยแต่แกงไอ้เรื่องบอกแค่เอาไข่ต้มมาก็บอกเอามาให้ทีไป
ไม่ยอมไม่เอาหรอก
เข้า บริษัทแล้วครับพี่น้องครับผม ออดที่ทำงานแล้วครับผม
สวัสดีครับป้า
สามห้าศูนย์ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็จะหยุดตกแล้ว ไปตกวันพุธต่อ
สามสี่เก้า
มันหยุดมันหยุดเหมือนเราอะ
หยุดมันหยุด
ออกบัตรก่อนพี่น้องครับ ดีครับ ฝนได้บอกฝนตกก็บ่เห็น บ่
น้ำบินแรงๆอาจารย์เนี่ย
แรงแล้วน้ำบิน ลงอุณหภูมิครับพี่น้องครับผม มีคนอยู่ยังไม่มีคนมาครับผมฟิตว่าง เนี่ยผมงานผมครับเฮ็ดงานเกี่ยวกับยางรถยนต์ครับพี่น้องครับ เป็นยางรถยนต์ ยี่ห้อดันลอปครับผมยี่ห้อเดียวครับผม ครับ มีทุกไส้ครับพี่น้อง โอเคครับผมพี่น้องครับไว้ซ้ำนี้ครับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมครับผม ขอให้อยู่ดีมีแห้งครับผมสู่ทุกคนครับผมสวัสดีครับ